สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักและก็แนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนากันย์ในช่วงครึ่งหลังของพฤษภา สิบหก ถึง สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน channel Nillaya Tarot นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปอัปเดต Energy ให้กับชาวกันย์กันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เป็นยังไงบ้างในช่วงนี้ The Magician Three of Wands Five of Cups King of Wands และ Six of Swords เป็น Energy ในความก้ำกึ่งอยู่นะคะ ในช่วงนี้ก็คือเหมือนกับคนที่อยากที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับชีวิตตัวเองแล้วนะคะ อยากที่จะ move on จากความเศร้าความเสียใจ <coughs> นะคะ เพราะว่าคุณอาจจะมีในเรื่องของอาสิ่งที่คุณเคยรอคอยนะ เคยรอคอยแต่ว่ามันเหมือนกับมันไม่ได้อะไรขึ้นมาอะไรแบบนั้นนะคะ แล้วก็แต่ช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์อยู่อย่างหนึ่งก็คือแบบเหมือนมีคนทั้งคนเก่าคนใหม่อะที่จะเข้ามาวนเวียนในชีวิตคุณนะคะ อยากที่จะมาเริ่มกับคุณอะไรเงี้ย แต่คุณเหมือนกับแบบว่ามันยังไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าหัวใจอะเหมือนกับยังมีความเจ็บปวดอยู่นะกับเรื่องราวเก่าๆอะไรแบบเนี้ย แต่ก็ยังแบบเหมือนมี energy ของการแอบรอเล็กๆอะไรเงี้ยนะคะ ของคนที่แบบอาจจะอยู่ไกลจากคุณหรือว่ามันดูห่างไกลกันไปแล้วทุกทีทุกทีอะไรแบบนั้นนะคะ เป้าหมายของคุณก็คือการ move on การก้าวไปสู่สิ่งที่ดีกว่า การเดินออกไปนะคะ เพื่อที่จะไปเริ่มต้นกับชีวิตของตัวเองนั่นเอง แต่ว่าก็มีพลังงานของใครบางคนเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ นี่คือ King of Wands อาจจะเป็นธาตุไฟที่เข้ามาเมษสิงห์ธนู ทีนี้เนี่ย คนคนนี้นะคะ เขาน่าจะมีเอ่อ energy ของการแอบส่องแอบมองคุณ แล้วก็มี passion ในตัวคุณด้วยนั่นเอง เอาล่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าว่า energy ที่วันนี้นะคะ ที่ไพ่อยากบอกเนี่ย เป็นใครกัน energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิดของเขาคนนั้นนะคะ เขาเป็นยังไง โอ้ เขาก็ได้ Magician ใบเดียวกับคุณใบแรกเช่นกันนะคะ คนคนนี้ก็มีความเรียกว่าใกล้เคียงกับคุณนะ มีศีลเสมอกันในเรื่องของความรู้ความสามารถเป็นพิเศษเลย ก็คือเขาเป็นคนที่แบบเก่งนะ ทำอะไรได้ด้วยตัวเองอะไรเงี้ย มีความรู้ความสามารถหรือว่าเป็นคนที่มีเซนส์ดีนะคะ หรือว่าจะเป็นครูบาอาจารย์นะคะ หรือว่าทำงานทางด้านแบบมีอาชีพเฉพาะก็ได้ เขาเป็น energy ของคนเก่าคุณนะ เป็น energy ของพรหมลิขิตที่ให้มาเจอคุณ คนเก่าๆอาจจะเป็นเพื่อนเก่า คนรักเก่าอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ คนที่อาจจะเคยปลดปล่อยกันไปหรือว่า พรหมลิขิตที่ให้มาเจอกันอะไรแบบนั้นเนี่ยเป็น energy ของการหยุดพักนะคะ พักนิ่ง พักนิ่ง พักเบรกจากคุณ เขาคิดถึงคุณอยู่ แต่เขาเหมือนก็ไม่ได้ take action ไม่ได้ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวอะไร นะคะ แต่ว่ามันก็เป็น energy ของความ ธาตุไฟ ทั้งคุณและเขานะคะ คือเหมือนก็ยังแอบส่องแอบมองกันในท่ามกลางความนิ่งเงียบก็ได้นะคะ อืม อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแบบ ไม่ได้ตอบไม่ได้คุยหรืออะไรแบบเนี้ย อืม แล้วก็เลยเป็นการส่องมองกันด้วยความคิดถึงอะไรแบบนั้นนั่นเอง นะคะ เอาละนี่ก็คือ energy ของเขาคนนั้น ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดู สถานการณ์และแนวโน้มให้กับ ชาวกันกันว่าเป็นยังไงนะคะ สถานการณ์และแนวโน้มของกัน Six of Wands เนี่ย คุณเหมือนกับพยายามเต็มที่เนาะที่จะ move on หรือออกไปจากสถานการณ์ ที่มีปัญหาหรือสถานการณ์ที่แสนเจ็บปวด อืม ความรักที่คุณคิดว่ามันเหมือนกับ อืม คุณต้อง คุณต้องเดินไปข้างหน้าน่ะ เนี่ย คุณอาจจะมีการ ปิดกั้น ปิดใจกันบางส่วนนะคะ ในอดีตคุณค่อนข้างที่จะต่อสู้แล้วก็เหนื่อยหรือว่าพยายามกับความรักครั้งนี้มากๆเลยนะ ไม่มีใครรู้หรอกว่าคุณสู้มากแค่ไหนนะคะ แต่ เมื่อมาช่วงหนึ่ง เมื่อมันมีปัญหาที่ทำให้คุณ move on ไปเนี่ย แบบคุณปิดกั้นแล้ว คุณเหมือนไม่รับไม่รู้อะไรละนะคะ ข้อมูลข่าวสารอะไร บางทีมีคนส่งข้อความมา คุณก็เป็นลักษณะที่ว่าไม่ตอบ นะคะ หรือว่าไม่อ่าน หรืออ่านแต่ไม่ตอบหรืออะไรประมาณเนี้ย แล้วก็แบบ เหมือนกับว่า ชัด คือชัดดาวเลยอะนะคะ ใช้ความนิ่งสงบ สงบสยบความเคลื่อนไหวอะไรแบบนั้นไปนะคะ อืม energy ใครสักคนหนึ่ง ที่เขามีความแตกต่างจากคุณมากๆนะ The Chariot นะคะ กรกฎ แล้วก็มีความต่างบางคนก็ต่างกันในเรื่องของฐานะอายุวัยสัญชาติเชื้อชาติศาสนา นะคะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของระยะทางก็แล้วแต่ นะคะ สองคนนี้มีความแตกต่างกันแต่เป็น energy คู่นะ The Chariot ความต่าง ความต่างที่ลงตัวแต่เป็นเต็มไปด้วยความทรหด ความอะไรล่ะ อุปสรรคเยอะในความสัมพันธ์อะไรแบบนั้นนะคะ The Fool มีการปล่อยกันไป มีกมีการปล่อยกันนะคะ การที่ อีกคนหนึ่งอ่ะจะรู้สึกว่า อีกฝ่ายหนึ่งเขา เขาไม่ชัดเจนหรือว่าไม่ ไม่ ไม่มั่นคงหรือว่าเขาต้องการอิสระอะไรแบบนั้นนะคะที่ไม่อยากจะมีการคอมมิตนะคะหรือไม่อยากที่จะ มา ร่วมหัวจมท้ายกับเราอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ เราอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาเจ้าเขาเจ้าชู้หรืออะไรแบบนั้น Three of Swords เนี่ยมันมีความผิดหวังในความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้น แน่นอนเรายังรู้สึกเสียใจและเจ็บปวดอยู่นะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องของปัจจัยภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้อง มากๆเลย คือมันไม่ใช่เรื่องของแค่คนสองคน มันมีปัจจัยอื่นที่มาทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันต้องพังลงไปหรือจำเป็นที่จะต้องจบลงไปหรืออะไรแบบนั้น ที่มันทำให้คุณต้องแบบพยายามที่จะ move on นั่นเอง นะคะแล้วก็ <coughs> คุณปล่อยทิ้งห้องแชทไว้ให้มันรกร้างว่างเปล่าอะไรแบบนั้นนะคะ The Emperor เอ่อ The Emperor เนี่ยเป็น energy ของ คนที่ เขาคิดถึงนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าทั้งสองฝ่ายทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ยังคิดถึงและห่วงใยกัน แต่ว่าไม่แสดงออกนะคะ energy ที่โดดเด่นคือชาวเมษ เขาคิดถึงแต่เขาก็ไม่ได้แสดงออก พยายามที่จะไม่แสดงออกให้รู้ นะคะ Eight of Swords คุณอยู่ในภาวะที่ค่อนข้างที่จะอึดอัดนะ อืม คือมันเหมือนอาจจะมีการไม่ได้พูดคุยในลักษณะที่ ปิดกั้นหรือว่าบล็อกกันอะไรแบบนั้นนะคะ คุณมีความรู้สึกว่า ความสัมพันธ์มันไปต่อยากนะคะ หรือว่ากลับไม่ได้ไปไม่ถึงอะไรแบบนั้น ปัญหามันยากที่จะแก้ไขอะ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะนะคะ The Hermit สิ่งที่ เขาทำก็ คงจะเป็นความนิ่งเงียบ นะคะ หรือว่าเขาก็อยู่ในมุมของตัวเอง มีสิ่งที่เขาอยากพูดแต่เขาไม่ได้พูดออกมา Strength มันมีความคิดถึง คุณรู้แหละว่าคนนี้มี energy ของความเป็นคู่คุณ นะคะ แล้วคุณก็คิดถึง แต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาค่อนข้างที่จะยากลำบากนะคะ และอีกอย่างก็คือ มันมีเรื่องการโทษกันในลักษณะที่ว่า อืม อีกฝ่ายหนึ่งอยากจะพยายามควบคุมอะไรแบบนั้นนะคะ ควบคุม control แต่จริงๆแล้วก็คืออาจจะเป็นเรื่องของความอยากที่จะดูแลเอาใจใส่มากกว่า มันมีปัญหากันนะคะ ในเรื่องของ การที่ไม่แสดงออก นะคะ มีปัญหาหลายอย่างเหมือนกันนะ การที่ไม่แสดงออกในเรื่องของ อารมณ์ความรู้สึกนะคะ หรือว่ามีคนที่ไม่พร้อมกับความสัมพันธ์นี้นั่นเอง แล้วก็มีอะไรที่มันดูเหมือนกับมีเงื่อนงำอยู่ข้างหลังนะคะ การปิดบังซ่อนเร้นหรือปัญหาอุปสรรคที่ ต้องซ่อนไว้อะไรแบบนั้นนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยคุณก็อาจจะได้ รับ ข่าวอะไรบางอย่าง นะคะ อาจจะมีข่าวบางอย่างที่จะส่งมาถึงคุณ แต่ว่า คุณอาจจะเลือกที่จะปิดกั้นมันอะไรแบบนั้นนั่นเอง เอาละนี่ก็คือใน energy ของชาวกันย์ สำหรับสถานการณ์และแนวโน้มต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูว่า ความรู้สึกนึกคิดของเขาเป็นอย่างไร I can't tell you I love you ฉันไม่สามารถบอกเธอได้ว่าฉันรักเธอ I still love you regardless แต่จริงๆแล้วเนี่ย ฉันรักเธอเสมอ I still remember the good times we share ฉันยังคงจำช่วงเวลาที่ดีๆที่เราเคยมีต่อกัน Don't waste your time on me แต่ฉันไม่อยากให้เธอมาเสียเวลากับฉัน I feel trapped inside my head เขาก็รู้สึกแบบเหมือน เขายัง จัดการกับปัญหาต่างๆไม่ได้นะคะ เขาคิดไม่ออกว่าเขาควรจะทำอย่างไรดี แต่ทีเนี้ยมันมองว่าเขาตัวเขาเองอะคิดว่าเหมือนกับ ปัญหาอุปสรรคมันเยอะ นะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าคุณมา อยู่ในความสัมพันธ์เนี้ย คุณนั่นแหละจะเสียเวลานะคะ เขารักคุณก็จริงแต่เขาไม่แสดงออกหรือไม่พูดให้คุณรู้ นะคะ เพราะว่า ปัญหาตรงนั้นแหละ นะ ปัญหาของความเป็นไปได้ยาก เป็นไปไม่ได้อะไรก็ตาม ดูเหมือนเขาก็หวังดีกับคุณอยู่ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูว่าความลับที่อยู่ในใจของเขาคืออะไร ความลับที่ซ่อนอยู่ในใจของเขานะคะ I lost myself for a little while เขาสูญเสียความเป็นตัวเองไปชั่วขณะเหมือนกัน I'm so attracted to you เวลาที่แบบเขารู้สึกว่าคุณกับเขามีแรงดึงดูดกันนะ อย่างเวลาที่เขาอยู่กับคุณอะเขาเหมือนแบบลืมตัว มีแรงดึงดูดบางอย่างนะคะ ที่เขาพยายามห้ามใจตัวเองแต่ห้ามใจไม่ได้อะไรแบบนั้นนะ I knew exactly what I was doing เขารู้ดีว่าเขาได้ทำอะไรลงไป You came closer than anyone แต่ก็อยากให้เธอรู้ว่า เธอเนี่ยเข้าไปใกล้เขามากกว่าคนอื่นๆแล้วนะ I couldn't let you get close to me แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะให้คุณเข้าไปใกล้เขามากกว่านี้อีกแล้ว หรือณตอนนี้มันคงไม่สามารถทำได้แล้วนั่นเอง เอาละเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเส้นทางแห่งความรักนี้ช่วงนี้เป็นอย่างไร ไปเช็คเส้นทางแห่งความรักนะคะให้กับชาวกันย์ในช่วงนี้กัน เส้นทางแห่งความรักในครั้งนี้ Better High มีคนซ่อนตัวอยู่ ด้วยมีความรู้สึกว่าเออมันน่าจะดีกว่าที่จะอยู่นิ่งๆเงียบๆในตอนนี้ Screaming inside แล้วก็มีความรู้สึกอึดอัดอยู่ภายในที่อยากจะพูดอยากจะบอกแต่ทำไม่ได้นะคะสิ่งที่ทำได้ก็แค่ missing in silence คิดถึงในท่ามกลางความนิ่งเงียบนั่นเอง มันมีเรื่องของ bad attitude เข้ามานะคะ การมองกันในแง่ลบอะไรแบบนั้นนะคะแล้วก็ rewrite the story แนวโน้มในการที่จะรื้อฟื้นความสัมพันธ์นี้ขึ้นมาใหม่ อยากจะเขียนเรื่องราวใหม่ๆในความสัมพันธ์นี้ขึ้นมานั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปดูว่าลักษณะความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไร ความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ Goddess of Water ที่โดดเด่นก็มีชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกในความสัมพันธ์นี้ ทีนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของความอ่อนไหวนะคะ ของอารมณ์ที่เกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ ในช่วงที่ห่างกันไม่ได้คุยกันเนี่ย มันมีความคิดถึงแรงมาก thinking of you นะคะ following your heart ทำตามหัวใจตัวเอง passion คุณสังเกตไหมว่าอันนี้คือธาตุไฟนะคะ <coughs> เมษสิงห์ธนูว่าคุณสองคนนะมี passion ต่อกันสูงมากๆ มีเคมีที่แบบมันมันลงตัวมากๆนะ แต่ปัญหาความรักของคุณอะมันอุปสรรคมันเยอะเกินไง ทีนี้มันทำให้เกิดเหตุว่าต้องต้องแยกต้องห่างกันอะนะคะ แล้วก็มาคิดถึงกันนะ สิ่งที่เป็นอุปสรรคอีกอย่างก็คือ การที่ใครบางคนนะอาจจะไม่ได้ทำตามหัวใจตัวเอง แต่ไปทำตามสิ่งอื่นๆนะคะ อย่างเช่นสิ่งที่สังคมกำหนดหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ความคิดความเชื่ออะไรที่แตกต่างกันไปนะคะ นั่นก็คือปัญหาอุปสรรคนะก็ลองดูในตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคนเราทำตามหัวใจตัวเองโดยที่ถ้าไม่ได้ไปเบียดเบียนคนอื่นอะไรเงี้ย มันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนั่นเอง ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูคำแนะนำจาก Angel กัน คำแนะนำจาก Angel คืออะไรนะคะ separation มาอีกแล้ว มีแต่คนที่ separation นะคะเอ่อ separate การแยกห่าง การเลิกราอะไรแบบเนี้ยสูงมากๆเลยนะคะ ในช่วงเดือน สอง เดือนที่ผ่านมานะ Calling in your soulmate <coughs> ลองอธิษฐานสิคะว่าถ้าเขาเป็นคู่ก็ให้เขากลับมาหรือให้เขายังอยู่ ใครก็ตามถ้าเป็นคู่นะคะ ในช่วงนี้ให้เขาอยู่ในชีวิตเรา แต่ถ้าเขาไม่ใช่คู่ก็ขอให้เขาออกไป เนี่ยมีความ energy ความแตกต่างเรื่องของวัยอายุนะคะ ที่แตกต่างกันหรืออาจจะเป็นในนี้ก็ได้นะ มี energy ของ soulmate ขึ้นมานะคะ คุณสองคนนะมีความเป็นคู่กัน อาจจะมีเรื่องของคนอายุน้อยเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ หรือมีเข้ามามีอิทธิพลนั่นเอง แล้วก็ในเรื่องของวุฒิภาวะต่างๆ มีความเป็นไปได้สูงนะคะว่าต่อไปนับจากเนี้ยชาวกันเนี่ยจะได้พบกับความรักครั้งใหม่ ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะ เอาละเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูข้อคิดที่จะได้กับความสัมพันธ์นี้คืออะไรนะคะ ข้อคิดในความสัมพันธ์นี้คือ it's not worth it อาจจะไม่คุ้มค่านะ You have a choice คุณมีทางเลือกนะคะ ในที่นี้เนี่ยถ้าเกิดว่าอะไรที่มันยากจะเยียวยาหรืออะไรที่มันทำร้ายคุณมากเกินไป คุณต้องเลือกในเส้นทางใหม่ๆ เพราะคุณมี choice นะ คุณมีทางเลือกนะ อย่าที่จะไม่ได้ไปทำร้ายตัวเองนะคะ ในความสัมพันธ์ทีนี้ don't blame anyone เนี่ยก็อย่าโทษใครนะ เพราะบางทีมันก็เป็นเรื่องของอวาระนะคะเวลา timing ต่างๆ เวลาที่เหมาะสมที่ทุกอย่างมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปนั่นเอง คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้เข้ามาได้นะคะ ที่เป็นเรื่องราวของคุณเอง หรือว่าสมัครเรียนคอร์สออนไลน์นะคะ สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลเพื่อที่จะเป็นยูทูบเบอร์นั่นเองนะคะ คุณสามารถที่จะเรียนแล้วก็ดูดวงให้ตัวเอง หรือว่ารับดูดวงออนไลน์ก็ได้แล้วแต่นะคะ ซึ่งก็จะสอนไว้หมดทั้งการอ่านไพ่นะคะ ในแบบต่างๆเนาะ แล้วก็คุณสามารถที่จะอ่านนะได้ทั้งการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพเลยทีเดียว รวมไปถึงคอร์สกฎแรงดึงดูดนะคะ ที่จะทำให้คุณดึงดูดสิ่งที่ดีๆ เข้ามาในชีวิตได้ง่ายขึ้นนะคะ ดึงดูดความรักแท้ หรือแม้แต่แก้ปัญหาความสัมพันธ์ให้กับคุณได้นั่นเองก็ติดต่อเข้ามาได้จากไลน์ที่ได้ให้ไว้ด้านล่าง สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จและโชคดี และไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะอัปเดตคลิปนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ